สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้พามาดู PCX นะครับ 2022 นะครับเป็นสีใหม่นะครับสีน้ำเงิน น้ำเงินตัวนี้นะครับสีคล้ายๆวิฟ125นะครับเดี๋ยวผมจะจอดให้ดูแล้วกันเนาะคลิปหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้พาชมสีก่อนนะครับดูความงามนิดนึงนะครับแล้วก็ราคา ตอนนี้อยู่เท่าไหร่นะครับ เผื่อใครสนใจตัวนี้เป็นตัว combine brake นะครับตัว combine brake ก็จะมีทั้งหมด3สีก็มีดำด้าน สีขาวแล้วก็น้ำเงินนะครับ เพราะว่าสีเทาจะขยับไปเป็นตัวล้อ ตัว ABS แล้วนะครับ เป็นดิสเบรกหลังนะครับตัวนั้น ใครจองสีเทาตัว combine brake ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเห็นสีดำอยู่นะครับคล้ายๆสีเทาเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับมันจะออกดำด้านนะครับเทาๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้มาดูสีน้ำเงินก่อนนะความงามนะครับ ครับเผื่อใครสนใจนะครับ พื้นวางเท้าเป็นสีดำนะครับตัวรถเป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินตัวนี้มีมุกๆด้วยนะครับเป็นเกล็ดมุกๆด้วยนะครับเหมือนเวฟ125เลยนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ คำว่าสติกเกอร์ตัวนี้นะครับเป็นชุบโครเมียมนะครับสีเงามาก จับหลังขอบด้านบนจะเป็นสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถนะครับ สวยเนาะสีนี้สวย คันนี้มีคนจองเลยนะครับ รูปทรงดีไซน์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ PCX 160นะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยระบบ smart key อะไรพวกนี้ครับเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์เป็น EST Plus นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่อยู่แล้วนะครับ ลูกหลังเป็นสีดำ เบาะก็เป็นสีดำนะครับ ขนาดยางหน้าล้อแม็กอะไรเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ยางหน้าก็เบอร์110/70ขอบ14นะครับ เป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังระบบเป็น combine brake ก็คือเวลาเราเบรกข้างหลังครับเบรกหลังนะคือจะกระจายแรงเบรกมาด้านหน้าด้วยนะครับ ก็คือด้านหลัง70ด้านหน้า 30% นะครับแต่ไม่หยุดสนิทนะครับ ดูครับงามไหมนะครับชิวบังลมด้านหน้าก็เป็นสีดำเงานะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟดู นี่ครับสวยมาก ระบบไฟก็เป็น LED ทั้งหมดเลยครับมีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเบรกไฟอะไรเนี่ยครับเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำจะอยู่สองข้างนะครับไฟสูงจะอยู่ตรงกลางจุดเดียวนะครับ เวลาเราเปิดปุ๊บจะไฟจะติดทั้งหมดเลยนะครับแต่ไม่ดับนะไฟต่ำนะครับจะติดเพิ่มขึ้นมาเฉยๆนะครับ แล้วก็จะมีคิ้วเขาเรียกคิ้วไฟเนาะ เนี่ยครับ สองข้างนะครับสวยมาก มาดูหน้าปัดเรือนไมล์นิดนึงนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็จะมีนาฬิกา เหมือนเดิมเลยนะ มีนาฬิกามีทิป มีทอท่อนะครับบอกอัตราการประหยัดน้ำมัน แล้วก็มี oil change มี belt มีทั้งหมดเลยครับ เหมือนกันกับตัว 2021 เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสูงนะครับ มาดูสวิตช์ ด้านนี้หน่อยนะครับด้านซ้ายนะครับจะมีไฟสูงไฟต่ำเตไฟเลี้ยวนะครับ ด้านขวานะครับจะมีสวิตช์ระบบ Idling Stop ระบบไฟฉุกเฉินนะครับนี่ เวลาเราเหมือนไฟขอทางเราที่เรียกกันนะครับเนี่ยอย่างนี้เลย ครับ นะครับจะกระพริบคู่แบบนี้นะครับ ถ้าใครกระพริบตลอดก็กดตัวนี้นะครับปิดซะนะครับแล้วก็สวิตช์สตาร์ท ส่วนตัว smart key หรือว่าตัวเตาแก๊สตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ แป๊กแบบนี้คือเปิดกุญแจไปตำแหน่ง on นะครับ ที่สองคือเปิดเบาะเปิดถังนะครับ ลองเปิดดูนะครับ นี่เห็นไหมกดปุ๊บมันจะมี ด้านบนเป็นถังน้ำมันนะครับ ด้านล่างเป็นเบาะนะครับ ตัวนี้คือปิดกุญแจเหมือนเราปิดกุญแจปกตินะครับเราก็ถอดถ้าเป็นกุญแจก็สามารถดึงออกได้นะแต่ตัวนี้คือปิดปกตินะครับ ล็อกคอก็หมุนสุดนะครับแล้วก็หมุนปั๊บ นี่คือล็อกคอนะครับ เหมือนกันครับเหมือนกับตัวเก่าเลยนะครับใครใช้ตัวเก่าอยู่ก็ เหมือนกันทุกอย่างครับไม่ต่างเลยนะครับแฮนด์อะไรก็เหมือนกันหมดเลย นี่นะครับ มาดูใต้ฝาถังนิดนึงนะครับ present น่าดูเลยช่วงนี้นะครับ นี่มีที่วางฝาถังด้วยนะเวลาเราเติมน้ำมันนะครับ สุดยอดนะครับนี่แหละมันเท่ตรงนี้แหละครับ น้องๆนะครับ นี่ปิด ก็มีคอมเมนต์ถามอยู่ว่าฝาถังมันเปิดไม่ออกนะครับวิธีเปิดแก้ไขนะครับให้เรา ใช้มือดันนิดนึงนะครับดันขึ้นไปด้านหน้านะครับแล้วก็กดนะครับมือหนึ่งกดนะครับ มันจะออกง่ายแต่ถ้า เราเปิดออกแล้วนะครับให้เราใช้มือนะครับดันไปด้านหน้านิดนึงนะครับแบบนี้ นะครับบางทียางมันยืดหยุ่นได้นะครับ มันก็อาจจะฝืดๆนิดนึงนะครับวิธีแก้ไขก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ มาดูชุดสมิธ smart key นะครับ Honda ให้มาก็จะมีรีโมท1อันนะครับ รหัสนะครับรหัสตัวนี้เก็บไว้ดีๆนะ ถ้ามีคนเห็นนะครับหรือว่า อะไรครับเราทำหายแล้วมีคนเก็บได้แล้วเขาสามารถสตาร์ทเครื่องรถเราได้เลยนะครับง่ายๆเลยครับ ให้เก็บไว้ดีๆนะครับแล้วก็มี ที่เปิดเบาะฉุกเฉินนะครับ มีมาให้ทั้งหมด3อันแบบนี้ วิธีใช้รีโมทนะครับปุ่มบน ล็อกรถ ปลดล็อกนะครับล็อกปลดล็อกนะครับ ถ้าใครอยากปิดเสียงก็กดด้านบนค้างนะครับให้เป็นแดง แบบนี้นะครับเสียงไม่มีแล้วแต่สามารถใช้งานได้ เห็นไหม ไม่มีเสียงเตือนนะครับแต่ว่าใช้งานได้ โอเคนะครับปุ่มล่างก็จะเป็นการ ไว้ลงทะเบียนรีโมทอะไรพวกนี้ครับปิดเปิดเสียง เตือนตรงตัวเตาแก๊สนะครับ เดี๋ยวไว้ดูคลิปหน้าแล้วกันเนาะอันนี้คร่าวๆนะครับวิธีใช้นะครับ มาดูใต้เบาะนะครับใต้เบาะก็เหมือนเก่านะครับไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลยครับ เครื่องมือช่างก็จะมี ถุงมาอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะมีไขควงแล้วก็บล็อกหัวเทียนนะ ด้านในนะครับ แล้วก็จะมีสูตรรับประกันนะครับเครื่องยนต์รับประกัน3ปีหัวฉีดรับประกัน5ปีนะครับระบบหัวฉีด5ปีหรือ 50,000 โล มาดูในกล่องนี้นิดนึงนะครับ นี่ที่ชาร์จนะครับตัวนี้เป็น Type C มาให้นะครับ แล้วด้านนี้ก็ลึกมากนะครับเหมือนเก่าเลยครับ เหมือนเก่าเลยนะครับไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลยครับ ก็น่าจะต่างแค่สีนะครับปี 2021 นะครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันเลยครับสวยไหมนะครับเผื่อใครกำลังตัดสินใจซื้ออยู่นะครับมีหลายคนก็คอมเมนต์นะบอกว่า จองสีเทาไว้นะครับแต่ขยับไปเป็นตัว ดิสเบรกหลังแล้วนะเป็นตัว ABS แล้วนะครับ ก็เสียใจนิดนึงนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวจริงสวยมากครับสวยมาก เดี๋ยว EP หน้าผมจะเทียบกับเว็บ125ให้ดูแล้วกันนะว่าสีมันโทนเดียวกันหรือเปล่านะครับ ราคาตอนนี้นะครับอยู่ 99,500 บาทนะครับตัวคอมไบเบรกนะครับ ถามว่าปรับเยอะไหมก็นิดนึงครับนิดนึงเพราะว่าปกติก็อยู่ 95,500 นะครับ สีใหม่มาก็ปรับเพิ่มครับ โอเคนะครับเพื่อนๆใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ตอบคอมเมนต์ด้วยนะครับ อยากเห็นตัวจริงนะครับก็สวยดีนะ แล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ